สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้กะมาพ้อกับบ่าวต้นซีนสองตอนอีกเช่นเคยครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง <laughs> หลังเลิกงานคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวต้นกะ ได้ลาบเป็ดมาครับพี่น้องครับ กินลาบเป็ดหลังเลิกงาน คือสิเป็นตาแซ่บอยู่ดอกครับผม ผักเนาะมื้อนี้ก็ได้ผักกาดหินมาครับพี่น้องครับผักกาด แตงครับผมแล้วก็ เอิ้นอิหยังนี่ใบสะระแหน่นะครับผม มาครับพี่น้องครับ คือเก่าแหละครับบ่าวต้น ข้าวเหนียว <laughs> มันค่อยคักครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับแซ่บๆนำบ่าวต้นเด้อบัดนี้ครับ หลังเลิกงานคือเก่าครับพี่น้องครับ เลิกงานดึกแน่ครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ ลงคลิปบ่ค่อยได้อัดวิดีโอเลยครับพี่น้องครับติดภารกิจทางร้านนะครับผม คักอยู่ครับพี่น้องได้การครับ <laughs> ลาบเป็ดครับผม โอ้ย ผักวาซาบิครับพี่น้อง หมึกพริกทอดครับ โอ้ อนุญาตซดเอาครับพี่น้อง ซดคักๆก่อนนะ อย่าฟ้าวเซาติดตามบ่าวต้นเด้อครับ <laughs> ว่าบ่เห็นบ่าวต้นลงคลิปจักเทื่อ เซาติดตามบ่าวต้นหมดซ้ำจ้า อย่าพึ่งเด้อครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็สิมาเรื่อยๆแหล้วครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันก็ อยู่ร้านก็พนักงานมีน้อยครับ <laughs> ติดภารกิจหลายๆอย่างครับ สมกับข้าวเหนียวอยู่ครับพี่น้อง <coughs> เหนียวตุ้ยๆเลยมื้อนี้ <coughs> สะอึกอีกแล้วครับพี่น้อง กินได้จั่งซี้จั่งสิฮอดพันคนง่ายบ่บุครับพี่น้องครับ <laughs> อยากกินเนื้อกินเสือคือเพิ่นอยู่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวอีหลีครับพี่น้อง <laughs> ติดมือครับ อ๋อครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็สิ ขอลาไปก่อนนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดเนาะ พ่อแม่พี่น้องสิจั่งใดล่ะ <laughs> สิบ่เบิ่งของบ่าวต้นนะครับผม เบิ่งกันสั้นๆส่ำนี้ก่อนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม คันพ่อแม่พี่น้องมักคลิปบ่าวต้นนะครับผม ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมก็ดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ผมบ่าวต้นซีนสองตอนก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผม สำหรับแนวกินนี่บ่าวต้นก็สิกินต่อไปอีกแหละครับผม จนเบิดพู้นละครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ